งานเลี่ยมทองของที่ร้านมีกี่แบบมาชมกันค่ะ
มาเริ่มกันเลยนะคะแบบที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบเริ่มต้นนะคะ จะเป็นจับขอบแกะลายปกตินะลูกค้าไม่ได้ป้องกันหน้าหรือจมูกหลวงพ่อนะคะ ก็จะเป็นเลี่ยมติดไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับแบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบยกหน้าโอแบบนี้เลยนะคะ ก็จะยกหน้าขึ้นมาป้องกันหน้าหรือจมูกหลวงพ่อนะคะ เป็นงานแกะลายเหมือนกันนะคะ ก็เปรียบเทียบให้ดูระหว่างเริ่มต้นกับแบบที่สองแบบยกหน้าโอนะคะ มาต่อกันที่แบบที่สามนะคะแบบที่สามจะเป็นยกซุ้มหัวสิงแกะลายลักษณะแบบนี้เลยนะคะ คือแกะลายทั้งหมดยกซุ้มหัวสิงนะคะ ส่วนแบบที่สี่ค่ะลูกค้าก็จะเป็นแบบฝังเพชรซีแซนะคะ ก็จะเป็นงานฝังเพชรแบบนี้ลูกค้าจะฝังเพชรตรงไหนก็ได้นะคะ งานเลี่ยมถัดไปนะคะ ก็จะเป็นงานเลี่ยมที่ยอดฮิตมากๆของทางร้านเลยนะคะ จะเป็นงานเลี่ยมแบบอิงฟ้าทางร้านจะเรียกได้ว่าเป็นอิงฟ้านะคะ เป็นยกซุ้มหัวสิงแล้วก็เกี้ยงเงาแบบนี้เลยนะคะ อีกแบบหนึ่งที่ฮิตไม่แพ้กันนะคะ ก็จะเป็นงานเลี่ยมแบบโฟเกลียวนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เลยเป็นงานหนานะคะ จะเป็นงานที่สวยมาก งานเลี่ยมของทางร้านยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมหรือมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ มาชมงานจริงเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะ